อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮ์วะศอลาตุวะสสลามุอะลารอซูลิลลาห์อัมมาบะอ์ ขอความสันติความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องทุกๆท่านครับ วันนี้ผมอยู่พร้อมกับท่านอาจารย์การุณสาสกุล แล้วก็ท่านอาจารย์จอร์จนะครับ ขอให้ทักทายพี่น้องสักนิดหนึ่งครับขอเรียนเชิญท่านอาจารย์การุณครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับท่านอาจารย์มันซูรครับอัลฮัมดุลิลละห์ดีใจมากๆครับที่มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ
มาชาอัลลอฮ์ ขอเรียนเชิญอาจารย์จอร์จครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับนะท่านอาจารย์มันซูรท่านอาจารย์การุณครับนะดีใจเช่นเดียวกันครับนะถึงถือว่าโอ้โห
มาชาอัลลอฮ์ มาชาอัลลอฮ์ เป็นยังไงบ้างครับที่อาจารย์การุณครับ
ครับ
ครับ
นะหลังจากที่เราได้มาเจอกันในครั้งก่อนนะครับแล้วก็ครั้งนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นยังไงบ้างครับครั้งที่แล้วกับครั้งนี้ครับ
ครับ ครับครับครับ ครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ยังรู้สึกดีใจเสมอนะครับนะเวลาได้มาเจอกันก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์นะครับแล้วก็ผู้คนก็
ครับ มาชาอัลลอฮ์ มาชาอัลลอฮ์ มาชาอัลลอฮ์
น่าจะงงกันแหละว่ามาเจอกันได้ไงนะ
สุดยอดนะครับมาชาอัลลอฮ์
อัลฮัมดุลิลละห์
อาจารย์จอร์จครับวันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ท่าน
ครับ ครับ ครั้งแรกเลย
นะกลับมาจาก
ผมเสียดายมากครั้งที่แล้วไม่ได้อยู่ครับ
อเมริกา นะครับกลับมาจากอเมริกา ที่อเมริกากับประเทศไทยเป็นยังไงบ้างครับ
ที่อเมริกาผมว่าผมชอบประเทศไทยมากกว่านะประเทศไทยสบายกว่าเยอะนะของกินอะไรตาอะไรเต็มไปหมดนะครับ
ครับ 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 โอ้
นะจึงถือว่ามันได้บรรยากาศกว่าครับ
นั่นนะ มาชาอัลลอฮ์
ผม นะทำเลยละ
เอาละครับนะ วันนี้ทั้ง3คนเรานะครับจะมาขับลำนำอาณาชีตสักหนึ่งต้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อัลกุรอานแล้วกัน
ใช่ครับเกี่ยวกับเรื่องของอัลกุรอาน
อัลกุรอานนะ เอ
ครับ
นะครับ
า
เวลาเราเรียนอัลกุรอานเสร็จนะครับ
ครับ
เราก็จะอ่านนะครับดูอาบทนี้กันนะครับพร้อมไหมครับท่านอาจารย์การุณครับ
ครับ พร้อมครับพร้อมครับ
พร้อมไหมครับท่านอาจารย์จอห์นครับ
พร้อมครับ
โอเคครับนั้นเราไปพร้อมกันเลยครับ
ครับ
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة. โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดเมตตาเราด้วยอัลกุรอานได้โปรดบันดาลให้เราคืออัลกุรอานส่องแสงนำทางและด้วยความเมตตา โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้เราใคร่ครวญจากสิ่งที่หลงลืมและส่งให้เรารู้ส่งให้เรารู้ในเรื่องที่เราไม่มีความรู้และโปรดเพิ่มพูนในการอ่านนี้ ตลอดเวลาในยามค่ำคืนตลอดเวลาในยามค่ำคืนและทุกนาทีจนตะวันลับฟ้า และท่านอัลลอฮ์ทรงให้เราคืออัลกุรอาน ยา رب العالمين والحمد لله رب العالمين. มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับอาจารย์การุณอาจารย์จอร์จครับมาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราทั้งสามคนได้มาพบกันนะครับในวันนี้นะครับก็ เรียนเชิญท่านอาจารย์การุณนะครับฝากอะไรถึงพี่น้องสักนิดหนึ่งครับ
ก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับติดตามกันตลอดไปห้ามทิ้งกันเด็ดขาดนะพี่น้องนะอินชาอัลลอฮ์นะครับผม ครับผมอัลฮัมดุลิลลาห์เลยอยากจะฝากอย่างนี้เลยนะครับ
ขอเรียนเชิญอาจารย์จอร์จครับผม
ครับ
ฝากอะไรถึงพี่น้องสักนิดหนึ่งนะครับ
ถือว่าเป็น
วันนี้เราก็มาพบกันแล้วนะครับ
เป็นครั้งแรกของผมนะในครั้งนี้ก็ผมดีใจมากๆที่มาเจออาจารย์การุณแล้วก็ท่านด้วยอาจารย์มันซุดนะอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าคงจะได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ฝากพี่น้องติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับนะขอขอบคุณมากๆครับยะซากุมุลลอฮ์
ขอบคุณมากๆเลยนะครับนะอัลฮัมดุลิลลาห์เลยนะครับเอาละครับพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับทั้ง3คนเราก็จะต้องจากลาท่านผู้ชมไปอีกครั้งพบกันใหม่ในครั้งต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับนะจะเป็นอย่างไรนะครับนะ
ครับ
นะฮะอัลฮัมดุลิลละห์ คงจะได้พบกันในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้3คนเราจากลาท่านผู้ชมไปก่อนครับวิลลัยตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ